กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีเบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันเช้าวันใหม่พ่อแม่พี่น้อง มื้อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นบุญบ้านน้องหมวยเนาะ บ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถือว่าเป็นงานบุญบั้งไฟพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าจบการจบงาน ตื่นเช้ามากับสิพาพี่พาน้องเข้าป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปกับน้องๆ มื้อนี้ จะได้กลับมารอลุ้นรอชมกันพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิได้บ่มื้อนี้ ไปกันห้าหกคน บ่าวขวัญก็เสียงเปลี่ยนเพราะบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเซเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าเดินทางกันมาถือว่าไกลเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องๆ เพิ่นสิพาพี่พาน้องไปหายางไม้พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดเซเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง แปลกว่าปีนี้เซบ่บกเนาะ บ่ว่าห้วยมัน ก่อนสิไปบักยางพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ เอาไม้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเฮ็ดบั้งใส่ยางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่ยางไม้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จักจั่นออกหลายแล้ว
ไม้มันมีก็บ่เห็นมันเต็มก็ มันเต็มบั้งอันนี้มันก็เป็นขวดนั่นแหละ มันได้หลาย โอ้ย จะบ่ได้บ่แท้
อย่างนั้นบ่ได้ ในห้องก็บ่มี เสี่ยวตัวใหญ่ที่สุด
พันไปเรื่อยๆ เลย แตกได้เลย แต่มันทางเขา
มาพ่อพี่น้อง มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย ถึงเป้าหมายแล้วพ่อพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้นเดื่อพ่อพี่น้อง ต้นหมากเดื่อ อันนี้มันเป็นหมากเดื่อที่เฮากินได้นี่เนาะ บ่แม่นเดื่อป้องบ่นี่
หมากเดื่อที่เฮากินได้นี่แหละ
เออ
โอ้ มีมันผู้นูน
ไปพี่น้องเอ้ย ไปพ่อพี่น้อง เตรียมตัวกันได้บาดนี้
โอ้ย บ่ได้คือมือ
เตรียมขึ้นต้นไม้พ่อพี่น้อง เอายางไม้ ไป ไปลุ้นกันพ่อพี่น้อง
เริ่ม เริ่ม เริ่ม
เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนพ่อพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเนาะที่ว่าได้มาด้วยความง่ายๆ พ่อพี่น้อง อันนี้ก็บักยาง เตรียมเฮ็ดตังพ่อพี่น้อง ตีจักจั่น บั้งหนึ่งบ่แพงพ่อพี่น้อง อุดหนุนก็ได้ บั้งหนึ่ง 20,000 กีบพ่อพี่น้องเอ้ย บั้งละ 20,000 กีบ อุดหนุนกันได้เนาะ ไปเฮาก็สิได้ขึ้นกัน โอ้ น้องๆ เพิ่นขึ้นก่อนนะ เออ โต เซียนขนาด เดี๋ยวบ่าวขวัญขึ้นทีหลังพ่อพี่น้อง เอาละพ่อพี่น้อง เฮาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสูงพอสมควรพ่อพี่น้อง นี่แหละ เฮาก็สิเอายางต้นเดื่อพ่อพี่น้อง ไปเฮ็ด บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นตังเนาะ ติดแมงจักจั่นพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
นี่คันไล่ออกแนวนี้เพิ่น
ยามนี้นะเป็นยามหาแมงจักจั่นพ่อพี่น้อง
บ่ว่าดอก
เดี๋ยวบ่าวขวัญใส่พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ โอ้ย เสียวขนาดพ่อพี่น้อง ขึ้นมากะสูงพอสมควรนะพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นข้างล่างเนาะ
นี่พี่อ้าย ไล่ลงหลุด
น้องชายว่าไล่ลงหลุดๆ ไป เบิ่งกันพ่อพี่น้อง
เบิ่งสิอันนี้ เสียวเลย <laughs> เสียวเลย
นี่แหละ
ถิ่มลูกกันนะ กระตุกมันสิเต็มบ่ว่าบาดนี้กะ บ่ เนี่ยที่ส่งสูงกูลืม
วิธีกั้นยางพ่อพี่น้อง เฮากะแบบนี้แหละเนาะ เพื่อให้ยางออกพ่อพี่น้องเอ้ย
ยาง
เดี๋ยวมันขึ้นเทิงมันดัก ใช่เกินไหม
นี่แหละ กูอยู่นี่แหละ นี่ไง
บ่ใส่มันก็ดีส่งเนี่ย ลำบากว่ะ
ว่าแล้วขึ้นกงไหม
อุดหนุนก็ได้พ่อพี่น้อง บั้งหนึ่ง 20,000 กีบ บ่แพงพ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อวานนี่ก็ ชาวบ้านเพิ่นก็หยุดพ่อพี่น้อง เป็นบุญประเพณีแห่บั้งไฟ ก็ถือว่าวิดมื้อเช้านี่เนาะ ลุยกันต่อบาดนี้ หาเงินกันต่อพ่อพี่น้อง
เฮ้ย ทีมงานนอนบ่ตื่น มึงก็ว่าตอนนั้นก็ตอน
เกิดกับเสี่ยว เอาไม้ไผ่มาตอกอัดตอกอัดไว้นะเสี่ยว
เอาเก็บมาดิ
เห็นว่าเราเก็บเอาคือยางพารา
ยางพารา เออ ไล่ไป บ่ได้ มันบ่ได้
พ่อพี่น้อง อันนี้สิเป็นหมากเดื่อพ่อพี่น้อง หมากเดื่อ เฮาเอามากินกับเมี่ยงพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ งามหลายพ่อพี่น้อง
แล้วก็ยังกบนะบ่เสี่ยว
ไปเลยเว้ย ออกหลายบ่
ก็กูยังครบนะ เสร็จบ่ดีได้
นี่แหละพ่อพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาได้ยางมันมาพ่อพี่น้อง เฮาก็จะไปเฮ็ดบั้งตั้งเนาะ ไว้ที่จักจั่น อันนี้เฮาก็สิผสมน้ำขี้แม่ยางพ่อพี่น้อง น้ำขี้แม่ยางเนาะ
ลงก่อนบัดนี้ ข้าวสังข้าวเส้นเลย
ไป พากันลงมาบาดนี้
บ่พาเลย
ต้นนะกูบอกไว้เลยว่าบ่มียาง
ไป
ต้นนั้นเด้
เราเกิดปักฮะ
เรื่องเด้อ
หัวมัน หัวมัน
ไปได้เว้ย ได้บ่ เสี่ยว ได้บ่
บ่มีเยอะ ชุกหมดได้
ได้หลายบ่
ครับ หย่อยอยู่บ่ ว่าลายอยู่บ่อย่างฮะ
เพิ่นไปขึ้นต้นน้อยบ่
ต้นน้อยต้น
จักจั่นก็ฮ้องพอจักจั่น มุดก็หลายพอมุดให้พี่น้อง
ลงมาเอาขวด
เอาละพ่อพี่น้อง บาดนี้ ลงมาเป็นที่เรียบร้อย มาเบิ่งกันบาดได้ยางหลายปานใด
นี่ก็เบิ่งได้ยาง บ่ได้ได้ยางเด้
อ๋อ โธ่
ได้เดียวนี่
แต่ว่ามีฮอตนี่ดีดาว
สิเป็นยางอันนั้นพ่อพี่น้อง บ่ได้หลายเติบเนาะ ซามอด ตัวใดส่ำใดล่ะ
ในบ่หลาย
ทำกันเฮา
มันก่อนดู ประมาณบาทปลาย ถึง 2 บาทนี่แหละ
นะพี่น้อง สิประมาณบั้งสองบั้ง
เอาไปก่อนเด้ แต่ว่ามันต่ำ เอาไปตีเอา
บั้งละ 20,000 กีบพ่อพี่น้อง
นี่อันใดอันดีนี่กูอัดคลิปอยู่ดิ
บัดตอนใช้ ใช้ง่ายเนาะ เงินกันเนาะ <laughs> บัดตอนหา หายาก
อันนี้ซื้อเบียร์แล้ว โอ้ย
เอาไปแป๊บเดียว หายไปในพริบตาเลย
เพื่อนนี่มันเงินแสนปลายผมเพื่อนเนี่ย ตอนนั้น 200,000 ปลาย
มานำพ่อ ไก่ป่าเขียวให้พี่น้อง ป๊าด ผู้
ไปบ่เคยกระบิด
มันยาย
แสนเลย
ผู้มีแต่ฮอยไก่ป่าเขี่ย เบิ่งดูพี่น้อง
นิดเดียว
โพดดี
ได้เต็มลงเลย
มัน
เผาแล้วผม
งานไรไปหาน้ำซื้อ จากคนหาเขาอย่างดี
ยังมีอีกสองต้นสุดต้นใหญ่ ข้างหน้า ข้างหน้านะ
มึงเสี่ยวกินข้าวแล้วบ่เสี่ยวโต
คือมองสองเส้นมันเนาะเผิก เครื่องแม่นต้นใหญ่มันก็มี
ตัวแรกบ่ลงเซ่บ่
ขึ้นไปฮอดได้ก็ป้าคุยค่ะ
ผมเซ่บ่ตอนแรกมันมี
คือสิคักว่ะ
อยู่นี่ได้ อันนี้ก็จักโมงเลย
เอาเบ็ดมาเบ็ดได้
เบ็ด เบ็ดมีจักอันล่ะ
สาม
พอดีอ้ายอันหนึ่ง
เออนะ
เบ็ดมันสิไป
มันได้กินบ่ได้นะแกงเบ็ด
โอ้
ตึกบ่
มาบ่ มาแกงปลาสูตรนี่
มา มา
ในหัวตัวนี้ มาเหอะ
แค่มองเท่านี้
หักคือว่าแล้วเหยื่อปลาสูตรมีตัวเดียว
แกมองมันได้บ่ แกมอง
เหยื่อปลากด
เสี่ยว
ก็มี
แกมองได้บ่ มองอีหยัง
เหยื่อปลา
มองสองบ่
มองสองนี่
แต่ว่ามาแกงเบ็ดที่สิบ่ได้มา
แต่ขี้คร้านปิด มองสอง
จะไปทางมองก่อนนะมา
มันหลายโพด ถึงโมง 2 ตั้งมื้อก่อน สิได้เมือจักโมง
กันเห็น โอ้ย ว่าคุณสิบ่หิวข้าวมาเลย
อ้าว
หิวเลยมือบ่
หิวแล้ว เข้าอะ
11 โมง
11 โมงยังบ่ได้ย่าง
ยังบ่ได้ย่าง
เปรม เปรม ลงแล้ว ย่างก่อนเด้อ
ไปพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็จะลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย